รถเล็กที่จะพังตลาดในไทย รุ่นที่หลายคนรอคอย Geely EX2 รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวอร์ชั่นไทยจะเปิดราคาในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ลุ้นราคาไม่ถึง สี่แสน บาท
โซคูฟิล์ม ผู้นำฟิล์มเซรามิกรถยนต์และอาคาร เทสลาเจาะจงโซคูฟิล์ม Black Secret ที่สุดของฟิล์มเซรามิกรถไฟฟ้า อี วี
Geely กลับมาบุกไทยเต็มตัว ผ่าน Geely ธนบุรีไทยแลนด์และ อี เอ็กซ์ ทู คือรุ่นที่ตั้งใจทุบตลาด อี วี ในระดับเริ่มต้นโดยตรง ซึ่งราคาเป้าหมายที่คาดการคาดว่าจะไม่เกิน สี่แสน บาท แต่ยังไงก็ต้องรอประกาศจริง ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งจะเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไซส์ขนาด compact แต่ลูกเล่นนี่แน่น ออปชั่นจัดเต็ม แถมได้ขับเคลื่อนล้อหลังตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยครับ ลองมาดูมิติตัวถังกันนะครับ เชื่อว่าจะใหญ่กว่าที่ทุกคนคิดแน่นอน Geely EX ทู จะมีความยาว สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความจุสัมภาระด้านท้าย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามพันสองร้อยยี่สิบ ลิตร ฟังช่องเก็บของด้านหน้า เจ็ดสิบ ลิตร ground clearance หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม รัศมีวงเลี้ยว สี่จุดเก้าห้า เมตร ซึ่งขนาดจะใกล้เคียงกับ บี เอส ยู วี เลยนะครับ จะมีลักษณะเตี้ยๆ กว้างๆ นั่งแล้วไม่อึดอัด แล้วมีฟังช่องเก็บของด้านหน้าด้วย ทางด้านเครื่องยนต์และขุมพลัง ทั้งสองรุ่นย่อยจะใช้ชุดมอเตอร์เดียวกันครับ ซึ่งจะเป็นมอเตอร์เดี่ยว อาร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนล้อหลัง มีพละกำลัง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุด ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายในระยะเวลา สิบเอ็ด วินาที และ top speed สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ความจุ สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาว และระยะทางวิ่งสูงสุด สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ในส่วนของทางด้านการชาร์จ รองรับการชาร์จ เอ ซี หกจุดหก กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จ ดี ซี อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน ยี่สิบห้า นาที จากสเปคนี้ก็เป็นแนวเดียวกันกับรถ อี วี จีนขนาดเล็ก แต่ปรับออปชั่นมาให้เหมาะสมกับประเทศไทยของเราครับ ลองมาดูสิ่งอำนวยความสะดวกที่น่าสนใจกันบ้างครับ ระบบอำนวยความสะดวก Smart Keyless Entry สั่งปรับกระจกขึ้นลงจากรีโมท หน้าจอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว และมาตรวัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้ว ระบบความบันเทิง Fami Audio รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ซี มี Wireless Charge มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ด้านหลัง ช่องแอร์ด้านหลัง พร้อม Ambient Light แบบปรับได้ สองร้อยห้าสิบหก สี เบาะเป็นแบบหุ้มหนัง และไฮไลท์สำคัญ คือมีฟังช่องเก็บของด้านหน้า ขนาด เจ็ดสิบ ลิตร และสามารถใส่ของได้จริงสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน มีฟังก์ชันการตั้งเวลาชาร์จล่วงหน้า และระบบสั่งงาน หรือค้นหารถผ่านแอป เช่นปลดล็อกรถ ตรวจสถานะแบตเตอรี่ หรือสั่งเปิดแอร์ แต่ฟีเจอร์นี้ก็ต้องดูเงื่อนไขกับแอปในประเทศไทยอีกทีนะครับ และยังมาพร้อมกับช่องใส่ของใต้เบาะหลังที่สามารถเก็บของได้สารพัดจุด ทางด้านระบบการช่วยขับและระบบความปลอดภัย ระบบช่วยขับ เอ ดี เอ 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 ซึ่งอาจจะมีในรุ่นท็อปนะครับตัว Max ตามสเปคที่เขาได้ประกาศ ระบบ เอ ซี ซี ช่วยรักษาระยะห่างอัตโนมัติเมื่อขับทางไกลหรือทางด่วน ระบบ เอ อี บี ช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อระบบตรวจพบความเสี่ยงจากการชนด้านหน้า ระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู ช่วยเตือนการชนด้านหน้า ระบบ แอล ดี ดับเบิลยู ช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบ บี เอส ดี และ แอล ซี เอ ช่วยเตือนมุมอับสายตาในขณะเปลี่ยนเลน ระบบ อาร์ ซี ที เอ ช่วยเตือนเมื่อมีรถตัดด้านหลังขณะถอย ระบบ อาร์ ซี ดับเบิลยู และ ดี โอ ดับเบิลยู ระบบช่วยเตือนเมื่อมีความเสี่ยงจากการชนด้านหลัง หรือการเปิดประตูที่ไม่ปลอดภัย ระบบ เอ วี เอ็ม และ Transparent Mode ช่วยมองรอบคัน และดูมุมที่ถูกบัง ระบบ ที เอส ไอ ช่วยอ่านป้ายจราจร และแสดงผลบนหน้าจอ ระบบ เอฟ วี ดี เตือนเมื่อคันหน้าขยับตัวเมื่อติดไฟแดง ระบบ เอ วี เอ เอส เสียงเตือนคนเดินข้ามถนนเมื่อความเร็วต่ำ ระบบ เอช ดี ซี อี เอส ซี จี ที ซี เอส เอ อาร์ พี ช่วยขึ้นลงทางชัน ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ควบคุมเสถียรภาพ ป้องกันการลื่น และป้องกันการพลิกคว่ำ ซึ่งเป็นระบบพื้นฐานความปลอดภัยเชิง dynamic ทางด้านระบบความปลอดภัยเชิง passive ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ทั้งคู่หน้า ด้านข้าง และม่าน ISOFIX จุดยึดเบาะเด็ก ระบบป้องกันการโจรกรรม และสัญญาณการขโมย ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และ อี พี บี พร้อมกับระบบ Auto Brake Hold โดยรวมทุกอย่างนี้นะครับ ผมถือว่าให้มาเยอะจุใจล้นกันมาก ๆ เลยสำหรับรถเล็ก ๆ ขนาดนี้ขับในเมืองได้ดี เหมาะกับคนที่อยากได้รถ อี วี ราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงกับเรื่องความปลอดภัย ทีนี้ลองมาดูข้อแตกต่าง ระหว่างรุ่น Pro กับรุ่น Max นะครับที่เป็นรุ่นย่อยของ อี เอ็กซ์ ทู กันนะครับ โดยรุ่น Pro ที่เป็นรุ่นเริ่มต้น ออปชั่นพื้นฐานเนี่ยถือว่าให้มาแน่น ทั้งจอ สิบสี่จุดหก นิ้ว ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง กล้องถอยหลัง ส่วนถ้าเป็นรุ่น Max คือรุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีเพิ่มระบบ เอ ดี เอ เอส ขึ้นมากล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เบาะปรับแบบไฟฟ้า Wireless Charge Ambient Light และการสั่งงานผ่านแอป ในมุม TOPMAN มองว่าถ้าระบบให้มาแบบนี้ ผมว่าเฉพาะแค่ระบบอย่างเดียวก็ราคาเป็นล้านแล้วครับ ถ้ามาจริงๆ สี่ห้า แสนเนี่ยผมถือว่าราคาเนี่ยน่าซื้อมาก และถ้ามีโอกาสนะครับ TOPMAN จะไป test รุ่นนี้มาให้ชมแน่นอน แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้าง ชอบหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง TOPMAN Channel ที่จะพาคุณไปเห็นเทรนด์ที่ล้ำหน้าที่สุดก่อนใคร กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ